ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เตือนหกภัยออนไลน์ส่งท้ายปี ที่มิจฉาชีพฉวยโอกาสหลอกลวงประชาชน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่อาจได้รับความเสียหายจากอาชญากรรมรูปแบบต่างๆ ซึ่งช่วงเวลาขององค์การส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เป็นช่วงเวลาที่พี่น้องประชาชนออกไปท่องเที่ยว ซื้อของขวัญ และทำกิจกรรมต่างๆในวันหยุดร่วมกันกับครอบครัวนั้น ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงขอเอาโอกาสนี้มาเตือนพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังตนเอง เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพ เพราะอย่าลืมว่า แม้จะเป็นวันหยุด แต่มิจฉาชีพไม่เคยหยุด ซึ่งรูปแบบของภัยออนไลน์ที่พี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีดังนี้ หนึ่ง การหลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการทางออนไลน์ โดยมิจฉาชีพจะหลอกลวงด้วยการโฆษณาขายสินค้าราคาถูก หรือส่วนลดพิเศษเฉพาะในช่วงเทศกาล เพื่อจูงใจให้เหยื่อหลงเชื่อสั่งซื้อสินค้า สอง การหลอกเอาข้อมูลส่วนบุคคล โดยมิจฉาชีพจะแอบอ้างเป็นร้านค้าต่างๆ แล้วโฆษณาว่าจะมีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเทศกาล หรือแจกของรางวัลต่างๆ แต่จะต้องลงทะเบียนก่อน หากเหยื่อหลงเชื่อกรอกข้อมูลส่วนบุคคลเช่น ชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์มือถือและข้อมูลส่วนตัวอื่นๆ ก็จะถูกมิจฉาชีพนำไปใช้แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบต่อไป สาม การหลอกรับบริจาค โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่ ประชาชนอาจต้องการทำบุญเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับชีวิต มิจฉาชีพอาจมีการประกาศเชิญชวนให้ร่วมทำบุญ โดยอ้างบุคคลหรือกิจกรรมต่างๆ จึงควรตรวจสอบข้อมูลในกิจกรรมที่จะร่วมทำบุญ ว่าเป็นความจริงหรือไม่อย่างไรก่อนจะร่วมบริจาคเงินร่วมทำบุญออนไลน์ต่างๆ สี่ การสร้างข่าวปลอม เพื่อสร้างยอดติดตาม หรือสร้างความตื่นตระหนก ซึ่งมิจฉาชีพอาจเอาเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่เป็นความจริงหรือบิดเบือน เกี่ยวกับอุบัติเหตุการเดินทางหรือเหตุการณ์อื่นๆในช่วงเทศกาลมาเผยแพร่ เพื่อแสวงหาประโยชน์หรือสร้างความเสียหายให้สังคม ห้า การหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันปลอม ที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลเช่น แอปพลิเคชันแต่งรูปปลอม แอปพลิเคชันจองที่พักปลอมเป็นต้น โดยหากเหยื่อหลงเชื่อติดตั้งแอปพลิเคชันปลอม ก็อาจถูกมิจฉาชีพควบคุมเครื่องระยะไกล หรืออาจถูกเข้าถึงข้อมูลภายในโทรศัพท์มือถือได้ หก การหลอกขายทัวร์และที่พักราคาถูก ซึ่งในช่วงเทศกาลกลุ่มมิจฉาชีพมักจะหลอกลวงด้วยการแอบอ้างเป็นโรงแรมที่พักหรือบริษัททัวร์ จากนั้นจะลงโฆษณาในช่องทางต่างๆ โดยเฉพาะที่พบได้บ่อยคือทางสื่อสังคมออนไลน์ ที่มักจะมีการสร้างเพจปลอมเพื่อหลอกลวงพี่น้องประชาชน ดังนั้นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวัง และอย่าเชื่อในสิ่งที่ราคาถูกหรือดีเกินจริง เพราะสิ่งที่เห็นหรือได้ยินในสื่อสังคมออนไลน์ อาจเป็นกลลวงของมิจฉาชีพในการหลอกลวงแสวงหาประโยชน์จากพี่น้องประชาชน โดยขอให้ยึดหลักไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน เพื่อป้องกันตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ สุดท้ายนี้หากพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายจากการหลอกลวงทางสื่อสังคมออนไลน์ สามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้ที่ ศูนย์รับแจ้งความออนไลน์บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือโทรสายด่วน หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง